ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eager of Know มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้ร่วมประมูลและเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือ แอดไลน์ ไอ ดี แอท เอช เอ็ม คิว ศูนย์ ห้า เก้า เก้า ที อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ
หลักการขอพรจากพระภูมิเจ้าที่ คนไทยเรานับตั้งแต่อดีตมีความเชื่อว่า ตามท้องฟ้าดินน้ำภูเขาต้นไม้ และอาคารบ้านเรือนมีผีเจ้าที่เจ้าทางปกปักรักษา บวกกับความเชื่อทางศาสนาพุทธและพราหมณ์ฮินดู ทำให้เกิดการพัฒนาพิธีการ อัญเชิญผีเจ้าที่เจ้าทางและสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาประทับในศาล ทั้งนี้ เพื่อปกป้องคุ้มครองดูแลรักษาสถานที่บ้านเรือนที่อยู่อาศัย ให้มีความเป็นสิริมงคลเจริญก้าวหน้าในทุกสถานจึงนิยมตั้งศาลพระภูมิเจ้าที่ ในวันที่ปลูกสร้างบ้านเรือนใหม่ โดยเจ้าพิธีผู้ทำพิธีกรรมตั้งศาลพระภูมินั้น เป็นได้ทั้งพระพราหมณ์หรือฆราวาส ที่ต้องเป็นผู้ตั้งมั่นอยู่ในศีลธรรม ตามคติความเชื่อจากพิธีกรรมพื้นบ้าน แต่เดิมมีความเชื่อทางพุทธศาสนาและพราหมณ์ฮินดูเข้ามาผสมผสานและนำไปพัฒนาเป็นพิธีกรรมพื้นบ้านเพื่อให้เกิดความขลังและศักดิ์สิทธิ์ขึ้น แล้วเปลี่ยนคำนำหน้าใหม่ ให้ดูดีมีมงคล ขึ้นจากคำว่าผี ที่ดีมีคุณธรรมให้เป็นพระเช่น พระเสื้อเมืองพระทรงเมืองหรือพระภูมิ เพราะนับถือว่าเป็นนั่นแม้จะเป็นผีแต่ก็เป็นผีระดับชั้นสูง เรื่องความเชื่อและการบูชาการตั้งศาลพระภูมินำแนวคิดมาจากศาสนาพราหมณ์ฮินดูว่า พระอิศวร หรือพระศิวะ ทรงมีวิมานประทับอยู่บนยอดเขาพระสุเมรุ เปรียบประดุจมณฑลจักรวาลวิมานของศาลพระภูมิ จึงต้องมีเสาเดียว เปรียบประดุจเขาพระสุเมรุมาศวิมานของพระอิศวร พระภูมิถือเป็นเทวดาชั้นหนึ่งเหมือนกัน หากในความเชื่อของทางพระพุทธศาสนา ก็จะเชื่อว่า พระภูมิเป็นเทวดาที่เรียกว่าภูมิเทวดา ที่อาศัยอยู่ตามเนินดิน หรือซุ้มประตู หรือรุกขเทวดาที่อาศัยอยู่ตามต้นไม้ ดังนั้นการตั้งศาลพระภูมิตามคติบ้านเรือนของคนไทย จึงมีเสาเดียว ส่วนศาลเจ้าที่นั้นเปรียบเสมือน บ้านเรือนชาวบ้านธรรมดา จึงมีสี่เสา เทียบกันแล้ว เหมือนการจำแนกการปกครองของเทพ ให้เป็นลำดับส่วนลงไปเหมือนกำนันและผู้ใหญ่บ้าน ส่วนศาลที่อยู่ตามโคนต้นไม้ทางสามแพร่ง เป็นที่สิงสถิตของวิญญาณเร่ร่อนพเนจร จึงนิยมสร้างศาลให้มีหกเสาหรือแปดเสา การจำแนกแบบนี้ก็อาจเป็นการง่ายต่อการจำแนกชนิดของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ต้องการจะบูชาให้มีความชัดเจนยิ่งขึ้น และแบ่งระดับของชั้นเทพและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีความแตกต่าง นอกจากนี้ หากลองสังเกตดูการประกอบพิธีกรรมเกี่ยวกับสิ่งเหล่านี้ จะต้องมีการทำอย่างถูกต้องตามแบบแผนและขั้นตอนให้เคร่งครัด เพื่อให้เกิดความเป็นสิริมงคลแก่ผู้อยู่อาศัย การบวงสรวงเซ่นสังเวย และการตั้งศาลพระภูมิ จะกระทำเมื่อปลูกบ้านใหม่หรือย้ายที่อยู่ เพราะเชื่อว่าขั้นตอนการตั้งศาลจะเป็นการขับไล่สิ่งอัปมงคลทั้งหลายให้ออกไปจากบ้าน แล้วจึงอัญเชิญเทวดาหรือพระภูมิมาสถิตที่ศาลพระภูมิ เพื่อปกป้องคุ้มครองเจ้าบ้าน และบริวารให้อยู่เย็นเป็นสุข มีความเจริญรุ่งเรือง ทั้งนี้เพราะถือว่าพระภูมิเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างหนึ่งของบ้าน ที่คนในบ้านต้องให้ความเคารพ เรื่องนี้เป็นเรื่องของความเชื่อที่มีมาแต่โบราณครับ และทำกันมาตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษ ถือเป็นจารีตประเพณีอย่างหนึ่งก็ว่าได้